ครับสวนผักหน้าบ้าน นี่ครับสวนผักหน้าบ้านครับ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ตี๋ใหญ่ Pattaya Channel เหมือนเดิมครับผม ก็มีเมนูครับเมนูแบบจีนๆหน่อยครับวันนี้ หม่าล่าครับ ซองนี้ก็แช่ตู้เย็นเกือบปีแล้วแต่ก็ยังมาทำได้ครับ อันนี้จะทำแบบเป็นน้ำนะครับผม แล้วก็ นี่ครับ ผักก็เท่าที่มีครับ ต้นหอม มะเขือครับ เห็ดครับ แล้วก็ กระเทียม ก็มีแค่นี้ครับเป็นผัก แล้วก็นี่ครับเต้าหู้แผ่น ที่แช่ไว้ก่อนครับ มามันจะแข็งๆต้องแช่ก่อนครับ เส้นเหมือนกันครับเช่นเส้นก็ต้องแช่ เส้นหมี่ดำครับมาจากจีน เต้าหู้ก็เป็นแผ่นอย่างนี้เลย แล้วเรามาซอยเอาครับ ติดตามชมนะครับเพื่อนๆ ครับหมู เราจะหั่นเป็น ชิ้นอย่างนี้เลยครับ นี่ครับของ <coughs> เตรียมเสร็จเรียบร้อยครับ นี่ก็คือมี กระเทียมหอมแดงครับ แล้วก็หมู สามชั้นนะครับ แล้วมี เห็ดเข็มครับ ต้นหอม เต้าหู้ครับ เต้าหู้แผ่น แล้วก็เส้นหมี่ดำ ครับ หอมใหญ่ มะเขือยาวครับ ก็ ของมีแค่นี้ครับ ครับ น้ำมันลงไปผัดก่อนเลยครับ น้ำมันลงเสร็จกระเทียม หม่าล่าครับ ใส่ไปเลย ผัดให้มันหอม เก็บไม่นานครับเป็นปี ก็ยังมาทำกินได้ เอาไฟลงสักหน่อยครับ ต่อมาเราก็ยีผัดไปเรื่อยๆนะครับผม ให้มันหอม ใส่หมูเลยครับ ครับหลังจากที่น้ำซุปก็คือ ใส่เกลือกับผงชูรสแล้ว ก็มาใส่นี่ก่อนครับที่มันจะสุกยากหน่อย ใส่ไปเลยครับ เส้นหมี่กับ เต้าหู้ครับ หอมใหญ่ มะเขือยาวครับ ใส่หมดเลยครับ ใส่ไปเลย นี่ก็ด้วยครับ ใส่ให้หมด ครับ ได้แล้วเริ่มได้แล้ว ผักก็เริ่มเปื่อยแล้วครับเส้นก็ได้ เต้าหู้ก็ได้ เดี๋ยวเราลองมาชิมครับ ร้อนครับร้อน ว่าได้แล้ว ชิมชิมชิม โอ้ ครับ สีสันครับ ร้อน เดี๋ยวร้อนหน่อย ร้อนขึ้นมา ร้อนครับ ไม่ใช่เผ็ดนะครับร้อน อร่อยครับ เมนูนี้พร้อมเสิร์ฟครับ นี่ครับเพื่อนๆ หมาล่าจีน สุกี้เนาะคือสุกี้จีนครับ
สุกี้อร่อย
สวัสดีครับ
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง กินกับแม่ตามเดิมครับ
โอ้โหน่าอันนั้นเนี่ย
มาเด้อครับมาเด้อครับ โอ้ยนี่สุดยอดร้อนร้อน มาเด้อครับ หมาล่าจีน
อร่อยเนาะ กึก อืม
วุ้นเส้นมันต้องสู้กัน ครับ มะเขือยาวนุ่มๆ แต่มันจะร้อนระอุข้างในครับ เมื่อกี้กิน โคตรร้อนเลย อร่อย รสชาติเป็นไงบ้าง
อืม
กำลังกินอยู่ครับ ตอนนี้ก็ยัง อยู่พัทยาอยู่ครับ
รสชาติอร่อย
ก็รออีก 2-3 วันครับ พาแม่ ไปหาหมอ ยังไงก็ ที่ไปอยู่มุกดาหารนะครับพัทยาก็ยังไม่ลืมนะครับผมนี่ก็คือยังเป็นบ้านอยู่ นี่ก็เป็นบ้าน ที่นอนก็บ้านครับ พูดไปแล้วคนทุกที่ครับผม <laughs>
กระดาษทิชชู่มันยังหมดอ่ะ
หมดแล้วครับ อร่อยครับ ก็คือ มันก็เหมือนสุกี้นั่นแหละครับ แต่ต่างแค่ใส่มาล่า ถ้าเป็นสุกี้ก็ใส่น้ำจิ้มสุกี้ก็ แทนกันได้ครับ สุกี้จีนครับ นี่เมนูสุกี้จีนครับสุกี้มาล่า ก็ ทำง่ายๆครับผม ดูจากสูตรที่ทำมา ขอบคุณครับเพื่อนๆที่ติดตาม อย่าลืมฝากกด
กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
ครับผมกดกระดิ่งกิ้งกังด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม